ฉันเป็น โอรส ยอดบุรุษ ที่สูงสุด กว่าคน เกิดในแคว้น โกศล ประชาชน สรรเสริญ เป็นเลือดเนื้อเชื้อชาติของ จอมราชสัญชัย อะไร ก็รู้ อยู่แก่ใจ คิดแล้วให้ ควยเขิน ฉันได้เกิดมาเป็นหญิง มีทุกสิ่งอย่างว่า ต้องแต่งตัว ลวงตา อีกเป็นเวลา นานนาน ต้องแต่งเป็นชาย ครบชุด เป็นราชบุตร อัญเชิญ ชีวิตของอัญเชิญเกิดมาอยู่ในช่วงของเหมราช แต่ชีวิตต้องมาแปรผัน เป็นหญิง ก็ต้องมาแต่งตัวเป็นชาย บางครั้งอัญเชิญเห็นพวกนางสนมเขาแต่งตัวสวยๆกัน อัญเชิญน่ะ ก็อยากจะแต่งหน้า ทาปากทาเล็บอย่างคนอื่นเขาบ้างแต่ก็ทำไม่ได้แล้วดูสิต้องมาเป็นแบบนี้มันอึดอัดจริงๆเลย
ฉันเองนะคะ มีชื่อว่าลูกชิ้นค่ะ แต่ไม่ใช่ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นหมูมันขาว ฉันลูกชิ้นเนื้อมันจะออกดำๆคล้ำๆหน่อยค่ะ ฉันคอยคุมความประพฤติของราชบุตรอัญเชิญ อุ้ยพอพูดถึงราชบุตรอัญเชิญนะคะ ไม่มีใครสอนยากสอนเย็นมันราชบุตรอัญเชิญไม่มีอีกแล้วค่ะ นี่กำลังนั่งเผลอๆเลย เดี๋ยวเราจะให้ราชบุตรตกใจว่าจะอุทานมาเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเบาๆนะแม่
เบื่อจะแย่อยู่แล้วเนี่ย จะออกไปไหนก็ไปไม่ได้อึดอัดคืออึดอัด
นั่งเพ้อๆเลย
น่าเบื่อจริง
ราชบุตรอัญเชิญ
ว้ายตายแล้วว้ายตายแล้วตายแล้ว
ว้าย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 
อ้าว พี่ลูกชิ้น โถพี่อัญเชิญนะอยู่ตั้งนานแล้วแล้วเมื่อไหร่พี่นะจะหยุดสักทีฮะ
โถองค์ราชบุตรอย่าใครผ่านไปผ่านมาเขาจะรู้เข้าว่าราชบุตรอะเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย
โถพี่ลูกชิ้นการเชิญน่ะเป็นผู้หญิงนี่
อ้าวยังจะพูดอีก จำไม่ได้หรอเพคะ ที่เสด็จพ่อกับหลวงชาติได้สั่งเอาไว้จำได้ไหมเพคะ
จำได้จ้ะพี่
จำได้ก็ดี ถึงเวลาแล้วที่เราต้องซ้อมเพลงดาบ
ฮะ
ลุกขึ้นเพคะ
ซ้อมอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้เพคะต้องซ้อมถือดาบเลยเพคะ
ไม่ซ้อมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เพคะลงมาข้างล่างเลย
โหพี่นี่ ชอบบังคับบัญเชิญอยู่เรื่อยเลย
ต้องซ้อมไหมคะ
ก็คนไม่อยากซ้อมนี่
ต้องซ้อมไหมคะ กำดาบแน่นๆ
เอ้า
ยื่นทางขากว้างๆให้ลมพัดผ่านเย็นสบาย
โอ้โห พี่ลูกชิ้น ซ้อมอันนี้ไม่ต้องมาสอนอัญเชิญเลยนะไม่ทำเลยหรอกน่าเกลียด
ถูกกระหม่อมฉันล้อเล่นไปคะมาไปคะ เร็วๆเร็วๆ
ค่อยๆนะ
อัญเชิญอัญเชิญลูกพ่อช่วยพ่อด้วยอัญเชิญ ช่วยพ่อด้วย
เสด็จพ่อเสด็จพ่อสัญชัยเสด็จพ่อ
พิชิต พ่อมา ยังอยู่เลยเฮ้ย
ไปเรียกพระองค์
เสด็จพ่อเสด็จพ่อ
ไปเรียก เร็วไป
พระองค์ชาติ พระองค์โอ้ยพระองค์องค์ชาติช่วยเราด้วย
ใครทำร้ายพระองค์มา พระองค์บอกกับฉันสิ
องค์ชาติ
พระองค์ใครทำร้ายพระองค์มา
องค์ชาติ ฟังเรา ดึงดาบออกจากอกเราก่อน แล้วเราจะเล่าความจริงให้ฟังหลวงชาติ
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
ได้พระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่ออยู่ที่ไหนพระเจ้าค่ะเสด็จ
ช่วยเราก่อน
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ มีอะไรกันพุทธเจ้าค่ะ เสด็จพ่อพุทธเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ
มีอะไรกันเลยเท่าไหร่ยายครู
โอ้ ว่า สมเด็จอัง เอ่ยพระปิตุเรศ
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ
เราจะครู พะยะค่ะ
เรื่องเดช เฟื่องฟ้า เอ่ยมีราศี เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ พระบิดา เสด็จพ่อ พระมหาเชิญสิพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อ เหตุไฉน จึงมาแพ้ คนอับปรี
กระหม่อมเสียใจด้วยที่มาช่วยไว้ไม่ทัน
ตัวลูกนี้แค้นหนัก เป็นหนักนาง เสด็จพ่อ
มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นอะไรกับเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
เจ้าไม่รู้เรื่องเลย
มีใครทำร้ายเสด็จพ่อ
หลงชาติ บอกกับเราอัญเชิญมาเดี๋ยวนี้ ว่าใครเป็นคนทำร้ายเสด็จพ่อ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันหลวงชาติ ไม่สามารถช่วยเหลือพระองค์ท่านได้ กระหม่อมฉันเห็นพระองค์ท่าน ถูกคนทำร้ายมา กระหม่อมฉันหลวงชาติหวังจะช่วย เห็นพระองค์ท่าน ให้กระหม่อมฉัน ชักดาบออกจากโซ่พระองค์ท่าน
ชักดาบ
และพระองค์จะบอกว่าใครเป็นคนทำร้ายพระองค์มา แต่พอมาไม่ทันเลย พอลา หลุดจากโซ่พระองค์ท่าน พระองค์ ก็สิ้นใจพอดีเจ้าค่ะ
ขอเดชะอาทยาโทษไม่พ้นเกล้า
ว่ายังไงราชครู
ถ้าให้เกล้ากระหม่อมคิด เหตุการณ์ครั้งนี้มันน่าแปลก บุคคลคนแรกที่เจอเหตุการณ์ คือหลวงชาติ เกล้ากระหม่อมคิดว่าหลวงชาติพระยาค่ะเป็นคนแทง
ราชครูท่านราชครูพูดมีเหตุผลมากเลย
ใช่แล้ว จริงไหม
จริงสิครับ
ราชครู ท่านพูดอะไรของท่าน นี่ท่านอย่าบอก ท่านจะกล่าวหาข้าพเจ้าหลวงชาติ เป็นคนทำร้ายพระองค์ท่านอย่างนั้นเลย
เขาไม่ได้กล่าวแต่เขาคิดกันทั้งนั้น
จะร้อนตัวทำไมถลนชาติ ท่านเองเหรอ ที่เป็นคนชักดาบออกจากทรวงอกของเสด็จพ่อของเรา ที่ชักเนี่ยชักเพื่อช่วยหรือเพื่อแทงซ้ำพวกมึงจะเป็นเจ้าตัวเอง
หยุดเลยไอ้ลุงเฉลย
เฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้
ลูกทะเลอย่างนั้นเหรอ
ลูกชาติ
ไอ้หลวงชาติ
เป็นทหาร
ทหารพระเจ้าค่ะทำกับเสด็จพ่อกู
ทำไมถึงทำแบบนี้
คือผมฉันไม่ได้ทำ
คือบอลทำมันเว้ยรับได้เก้าจ้ะ
ช่วยกับผมฉันด้วย
ไม่นึกเลยหลวงชาติเคยประกาศความซื่อ
กระหม่อมฉันไม่ผิด
มาถือมี ดข้าง มือ
หม่อมฉันไม่ได้ทำ
จะต้อง กระพือเป็นข่าว
ไอ้พิชิต
ลงว่าท่านทำดี กลับเป็นผักชี โรยหน้า เป็นผู
เก่งมากราช้ครู
ใหญ่
ขอพระทัยพระยาค่ะ
ใจกล้า ขอชี้หน้า บอกกล่าวแกล้
ไม่
งทำดีทำเด่น
ก็หม่อมฉันถูกใส่ร้ายพระเจ้าค่ะ
ให้คนเห็น แบ็คกราว
กูปังไปเลยหลวงชาติมึงฆ่าพ่อกู
จับตัวลงชาติเดี๋ยวนี้
พิชิต ชาติชั่ว
วางอาวุธลงเถิด
เสด็จพ่อหนีพ้น พ่อมึงมันโค่นล่มโพ มึงทำเรื่องใหญ่เรื่องโตไอ้แมวโง
หม่อมฉันไม่ผิดพระเจ้า
่
หลงชาติ
ค่ะ
แมวเงา
ทำไมถึงทำแบบนี้
เหมือนบุญเกิดเปิดช่อง ให้กูได้ล่อง ลอยฟ้า กูจะได้เป็น ดารา อยู่กลางเวหา กลางหาว สำหรับโอรส อัญเชิญจะต้องเดินถอยหลัง อานิจจา
หม่อมฉันไม่ได้ทำ
อานิจัง กูจะได้นั่ง เป็นเจ้า สงสารโอรส อัญเชิญจะต้องเดินทางเปียว ถ้าปุ๊บปั๊บ จะจับเขี้ยว เสียชั่วเปรียวประดาว จะขอแค้น แงนดู ระหว่างที่กู เป็นดาว
ก็หม่อมฉันไม่ได้ทำ
จับตัวลงชาติเดี๋ยวนี้พี่
หม่อมฉันถูกใส่ร้ายพระเจ้าค่ะ
จะมาแก้ตัวอีก
ระวังตัวราชบุตร
ใจมากราชครู
ขอพระทัยพะยะค่ะ
ถุยไอ้ลูกฉันเลย
เฮ้ย
มึงมาเย้ยมาเยาะ
อยู่ในหลวงชาติ
พงษ์เจ้าไงพี่เจ้าค่ะ
กูมีกรรม จำเพราะ
ปล่อยให้มันเห่าคนเดียว
มามีเคราะห์ถึงคราว คิดชิงสมบัติ ของพ่อ มึงนะมันทอระยศ
หลงชาติ
เอาหมึกดำมาซ้ำหยด มาลาดรถผ้าขาว มาใส่ร้าย คนอื่น ทำปากยืนปากยาว
มึงจะแก้ตัวอะไรไหมหลวงชาติ
จับตัวหลงชาติเดี๋ยวนี้ถ้าจับไปไม่ได้จับตายมัน
ไม่ พระองค์
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
ผมฉันไม่ผิด ผมฉันไม่ได้ทำ
จับตัวมัน
ตาย
เชื่อผมฉันด้วยผมฉันไม่ได้ทำ
จับตัวมันเดี๋ยวนี้ พี่สมชายอะไรก็
เป็นไงบ้างจ๊ะ
ทำไมเล่า
ไม่รู้
สบายดีหรือเปล่าคิดถึงจังเลย
อายเขาแล้วสิ
สบายดีจ้า
โฉมนางช่างสวย ขอคุยด้วยสักคน
ไหนว่าน้องน่า รัก
ก็น่ารักไง
น้องชักกระวายกระวน
น้องบ้านอยู่ไหน
อยู่ที่เนี่ยแหละจ้าแหม่
อย่าไปมองเขา
ใครเขาเป็นคู่สน มีหรือเปล่าจ๊ะ
รักเฉลยแรกพบ จะขอซบผู้ชายชอบก่อน
นางเอ๋ยโสภาอกเอวงามตาน้องมาเปียกฝน
สบตางงเหมือนไก่ตองเดินวนสบตางงเหมือนไก่ตองเดินวน
ดูทดคนตาน้องงอ
อายเขาหน้า
จะอายใครแล้ว
บาดหัวใจอยากได้กอดนอน
ปล่อยนะ
แหม
ที่สะท้อนต้องนอนคนเดียว ที่สะท้อนต้องนอนคนเดียว
โฉมนางช่างสวย
ปากหวาน
ขอคุยด้วยสักเดียว
น้องไม่ว่างมากนักเจ้าชู้ยักษ์ระวังเอดตัวเดียว อย่าเจ้าชู้นักนะ
อยู่บ้านคนเดียวนะ ระวังเนื้อระวังตัวหน่อยนะ
สาบานเลย
จะเชื่อได้ยังไงอะ
พี่ก็เหมือนกันอย่าเจ้าชู้ล่ะ
พี่ไม่โกหกบานชื่นหรอกนะ
คิดถึงจังเลยวันนั้นที่เจอกันนักทีนะ
โฉมนางช่างสวย ขอคุยด้วยสักคน
ไหนว่าน้องน่ารักน้องชักกระวายกระวน
มาใกล้ๆพี่ก็ได้
น้อง
ห่างๆหน่อยก็ได้
บ้านอยู่ไหน
ทำอย่างก็ไม่เคยเนี่ย
ก็อายเขา
ใครเขาเป็นคู่สน
รักเฉลยแรกพบ
เขายังไม่อายเราเลย
จะขอซบผู้ชายชอบก่อน
นางเอ๋ยโสภาอกเอวงามตาน้องมาเปียกฝน
สบตางงเหมือนไก่ตองเดินวนสบตางงเหมือนไก่ตองเดินวน
ดูทัดคนตาน้องทั้งงอน บาดหัวใจอยากได้กอดนอน ที่สะท้อนต้องนอนคนเดียว
พี่เบาๆหน่อยก็ได้
ที่สะท้อนต้องนอนคนเดียว
โฉมนางช่างสวย
ตายแล้ว
ขอคุยด้วย
เกรงใจกันหน่อยนะเกรงใจกันหน่อย
สักเดียว
น้องไม่ว่างมากนักเจ้าชู ยักษ์ระวังเอ็ดตัวเดียว
นี่พี่บัญชาอิจฉาคู่คนแก่จังเลยเนาะ
แหมน้องแล้วก็
จะกลัวทำไมเอดเรา
อย่าพูดเอ็ดไป
อันตัวของพี่สมชาย
ทำไมจ๊ะ
ก็มัน หมาย บานชื่น พี่อยาก เป็นผ้า รวมผืน
กินข้าวหรือยังตัวเล็กจังเลย
กับแม่ บานชื่น ของพี่
เราจะไม่ล้าง
ดูเลยนะคู่นั้น
เป็นไง ของฉัน
ไม่ยา
ดูแลดีๆนะพี่สมชาย
อยู่จนเป็นย่าเป็นยายพูดจาอะไรอย่างนี้เนี่ย
พุงป่องเลยเป็นไง เราสมบูรณ์ดีแหม
จะรักกัน จนวันตาย
จะหลอกเด็กหรือเปล่าฮะ
แล้วจะไม่นายไม่หนี
ตัวพี่ จะเยา จะหยอก
แหม
อยู่กับ แม่ดอก ไม้หอม
ไม่ได้
อิจฉาคู่นู้นจริงๆเลยอ่ะ
บานชื่ นรู้สึก ไม่พร้อม
งั้น ขอหอมเดี๋ยวนี้
ว้าย ตายแล้วทำอะไรแบบนี้เนี่ยอายเขา
ช
อายใครีอยู่กันแค่ 4 คนเอง
วิตของหนุ่ม บัญชางก็ปรารถนา ชวนชม
เขาเด็กทั้งคู่เลย
เพราะความรัก
อย่ามาตอกย้ำนะ
มันทับถม ในอารมณ์ เต้นที
ชวนชมก็ รักพี่บัญชา
จริงหรือเปล่าจ๊ะ
อยากเห็นหน้า ทุกวัน
บัญชาเกรงใจพี่บ้างสิ
เราควรจะดู
เบาๆได้อายเขา
ใจ กัน
ไอ้น้องคนนี้
แบบพิธัน พิธี
พี่รักน้อง อยากจะได้
จริงเหรอจ๊ะ
ไปเป็นดอกไม้
ว่าเราหนีกันเถอะ
ประดับ
แหมใจเย็นดิจ้า
ดอกไม้น้อง จะย่อยยับ
พี่จะ ไม่จับ มาขยี้
โลกต้องการ ความรัก ต้องการ สมัคร สมาน
แม้แต่รัฐบาล ก็ยังต้องการสามัคค
เล่นการเมืองด้วยเหรอ
ี
ขอให้จงรัก
ใช่แหมพี่ก็พูดไป
กันไว้
รักกันไว้นะ
อย่ามีตาย
จ้า
มีเหนือ
อย่าก่อกรรม กันพำเพื่ออย่าใส่เสื้อ คนละสี
เรามา แสดง คอนเสิร์ต
ทุกคน มาเปิด รักฟิง
นี่
ว่าไงพี่
ชวนชม และก็บานชื่น
จ้า
ที่เราทั้งสี่คนมารักกันตอนนี้ พ่อหลวงชาติ ยังไม่รู้ แต่ถ้าเกิดพ่อรู้เข้า ในภายภาคหน้า เกิดอะไรขึ้นพี่ก็ยังไม่รู้เลย ว่าเราทั้งสี่คน จะได้มาอยู่ตรงนี้กันอีกหรือเปล่า
แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พ่อหลวงชาติ ได้หวังเอาไว้กับเราทั้งสองคน ก็คือเป็นทหารรับใช้ชาติพี่อย่าลืมเชียวนะ
พี่สองคนถ้าพี่เข้าไปในเมืองแล้ว แล้วพี่จะกลับมาหาชวนชมและบานชื่อหรือเปล่าจ๊ะ
ก็นั่นน่ะสิรู้หรือเปล่าบานชื่นน่ะกลัวใจพี่จังเลย พี่อย่าหลอกหนูนะ
โอ้โห
นี่
ห้ามทิ้งคนมีอายุนะ
โอ้ย อย่างนี้ทิ้งไม่ได้หรอกพ่อแม่พี่สั่งไว้ห้ามทิ้งเพื่อนแม่พี่เป็นเด็ดขาดเลย
แม้ปากดีจริงๆเลย
พี่ล้อเล่น นี่ ชวนชมแล้วก็บานชื่น
จ้า
ที่พี่มาวันนี้ จะมาล่ำลาทั้งสองคน เพราะว่าพี่เนี่ยต้องเดินทางเข้าเมืองหลวงเป็นคำสั่งของพ่อหลวงชาติ
พี่ทั้งสองคนน่ะ จะเข้าไปในเมืองเป็นทหารฉันกับน้องก็ดีใจด้วยแต่พี่อย่าลืมฉันกับน้องก็แล้วกันยังไงแล้วได้เป็นทหารพี่ต้องมาขอให้แต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวนะพี่นะ
พี่
ฉันกับน้องจะคอย
เราเข้าไปในเมืองเราว่าไม่ต้องกลับมาดีกว่านะ
นี่ไม่ได้นะพี่บัญชา
อ๋อ
ทำไมล่ะ
เปล่าจ้า
แต่พี่ต้องกลับมาเพราะว่า พี่ติดใจคนแก่ซะแล้วสิ
โอ้โห
แหม นี่พี่สมชายเดี๋ยวฉันเนี่ยจะดูแลพี่บาชื่นให้ดีเลยนะ
พี่ฝากเป็นหูเป็นตาแทนพี่ด้วย
ได้เลยจ้ะพี่
พี่ไปแล้ว
ไปเถอะจ้ะไปเถอะ
รักษาสุขภาพด้วยนะ
พี่ไปก่อนนะ
โชคดีนะพี่นะ
ดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะพี่
นี่พอแล้ว
นี่
ไป
ไปพรุ่งนี้เช้าไม่ได้หรอ
พี่ไปก่อนนะบานชื่น
มานะจ๊ะ
แล้วต้องกลับมาหาฉันกับน้องนะ
ระวังตัวด้วยนะ
ป้าฝากด้วยนะป้านะ
ปากดี เรียกป้าเลย
ไปเถอะ
ใช่ด้วย ไปเถอะ ตายซะเถอะ
พ่อ
พ่อหนีไปก่อนพ่อ
ใช่เฮ้ยน้อง
เฮ้ยพง มึงเป็นใครเนี่ย
จะทำร้ายพ่อกู สัตว์นรก
พี่ระวังตัวนะ
กูจะฆ่าไอ้หลวงชาติจะใช้อำนาจนอกระบบ ถึงแม้พวกมึงจะมาพบ กูจะไม่หลบ ไปไหน ถ้าใครเอาตัวเข้ามาเสือก
โอ้
กูฆ่าไม่เลือกว่าใคร
เฮ้ยถอยไปดีกว่านะ
ไอ้พวกนี้มันพวกไหนเนี่ย
โอ้
ไม่ต้องกลัวหรอกพี่
เก้าของฉันก็ไม่รู้เจ้าค่ะ
เดี๋ยวมึงเจอพี่กู
อย่ามาคุยโต ทำโอเวอร์มาสิ มาเจอกันหน่อย
โหเก่งด้วยเก่งด้วยมึง
รู้ไหมว่าเป็นใครอ่ะ
มึงจะพูดมากหรือพูดน้อยเฮ้ยกูก็ ไม่ปล่อยไปไหน
นิสัยมึงชอบหลอบข้า ทำเหมือนพวกหน้าตัวเมีย
ดูแล้วไม่แข็งแรงไอ้ตัวนี้
มาชาระวังตัวด้วย
กูนี่ต้องปรับ สารเตี้ย กับคนที่เสียนิสัย
มึงหนึ่งสิง กูสองเสือ
มาใครน่าจะเหนือกว่าใคร
จะทำลายพ่อกู ต้องข้ามศพกูไปก่อน
ลูกไอ้หลวงชาติอย่างนั้นเหรอ
พี่
งั้นก็ดี มึงเห็นไหมพ่อมึงยังโดนฟันเลย ถ้าเกิดเป็นมึงเนี่ยเดี๋ยวกูจะตัดคอเลย
องค์ ใจเย็นๆก่อนเถอะพระเจ้าค่ะ
บัญชา
พี่
ตอนนี้เนี่ยกำลังเราล่าถอยจะทำอะไรต้องคิดดีๆนะพระเจ้าค่ะ
จะไปกลัวเลย จัดการมันเลย
เอางี้ดีกว่านะ
งั้นก็ได้พระเจ้าค่ะ
แกเป็นพี่ฉันใช่ไหมฉันรักแกมากเลย
ใช่
แกไปสู้ก่อนเลยดีกว่า
รักพี่ ให้พี่สู้ก่อน
ถ้าเกิดแกตายแกตายก่อนเดี๋ยวฉันเผาศพให้
แม่เอ้า ไอ้นี่นี่ มา โอ๊ย
เฮ้ย
มีแค่นี้เหรอวะ
เรากูด้วย โธ่
จัดการมัน